เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ต้องเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะ นายกบ้านเรา กี่ปีกี่ปีดูสิก็เหมือนเก่า ไม่มีอะไรเลยพวกเรา ช่วยกันเอาไม่ซ้ำไว้
จริงจังจริงใจอาสารับใช้ หัวใจคือการบริหารและบริการประชาชน กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลชุมแสงทุกท่านครับ วันที่ 11 มกราคม 2569 ขอเชิญพี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เรามาช่วยกันเปลี่ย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 นชุมแสงให้ก้าวหน้าไปในทางที่ดีขึ้น โปรดเลือกผอ.แชร์มุ่งดี เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนดีมีประสบการณ์จบปริญญาโทเอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์มีความตั้งใจและเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นตัวเชื่อมเพื่อประสานนำการพัฒนานำงบประมาณและโครงการต่างๆ ลงมาให้พ่อแม่พี่น้องให้ครบทุกหมู่บ้าน ประชาชนจะได้รับการดูแลให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมจะใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ทำงานอย่างเต็มที่ เลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งผอ.แชร์มุ่งดีของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะ
เลือกผอ.แชร์มุ่งดี เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ท่านจะได้นายกที่มีเป้าหมายและนโยบายในการพัฒนาตำบลชุมแสง ให้เป็นชุมชนที่มีความมั่นคงยั่งยืน มีคุณภาพที่ดี ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และอุปโภคบริโภค ขยายระบบไฟฟ้าและประปาให้ทั่วถึงทุกครัวเรือน ปรับปรุงถนนหนทางสัญจรให้สะดวกสบายมากขึ้น ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยให้ทรัพย์สินในชุมชน ส่วนในด้านเศรษฐกิจและอาชีพ เราจะส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม และการเลี้ยงสัตว์ ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตของชุมชน สนับสนุนการแปรรูปผลผลิตและจัดตั้งตลาดนัดชุมชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ส่งเสริมการจัดงานประเพณีท้องถิ่นของทุกปี ส่วนทางด้านคุณภาพชีวิต ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาทุกช่วงวัย ส่งเสริมกิจกรรมเยาวชนและผู้สูงอายุ พัฒนากีฬาฟุตบอลชุมแสงอะคาเดมี่และมวยไทย ให้ก้าวสู่เส้นทางอาชีพ จัดสวัสดิการผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ยากไร้ ผู้พิการให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วางแผนป้องกันยาเสพติดในพื้นที่ พร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนทุกภาคส่วน ดูแลในด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข เน้นการกำจัดขยะสู่ความยั่งยืน ปลูกต้นไม้และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รณรงค์การใช้พลังงานสะอาดปราศจากมลพิษ พัฒนาระบบสาธารณสุขพื้นฐานครบวงจร เป็นต้น วันที่ 11 มกราคม 2569 นี้เลือกผอ.แชมมุ่งดีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงโปร่งใสเข้าใจเข้าถึงพึงพัฒนาชาวประชาชุมแสงมีสุข
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยเลือกนายกคนนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยเลือกนายกคนนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ชุมแสงจะต้องยิ่งใหญ่ ถ้าหากได้นายกคนขยัน ปีเก่าก็เพิ่งผ่านไป ปีใหม่ต้องนายกใหม่สิท่านผอ.แชมมุ่งดี คนนี้เข้าถึงชาวบ้านรับประกันทุกท่านจะสดใสให้ทุกจงโยกให้โศกจงไกลฝากขอแรงใจให้ผอ.แชมด้วยคนขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยเลือกนายกคนนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยเลือกนายกคนนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย